กับสวัสดีทุกคนพบกับช่องบ่าวเอื้อ Channel เด้อพี่น้องคลิปนี้ก็บ่าวเอื้อออกมาหาอำมาลาพี่น้องมาเบิ่งนำกันว่าเจ้เพิ่นอยู่ไสน้องทำเจ้อำมาลาไปไสน้องทำฮะบ่จัก
สบายดีป้าลุง
อ้าวแม่ไปไสก็บ่ฮู้
โอ้โหมันจะไปเละเนี่ยนี่ก็ มาแล้วนะสิ
สบายดีป้าลุง
น้องเมยพี่น้องเอาเฮ็ดอีหยังสลอย
ดีจ้ะพี่น้อง นอน
ห้องก็ตื่นว่า
นอน
มันหนาว
อากาศหนาวพี่น้องนอน
คุณน่ะลูกชายเพิ่นก็มาหาแล้วลูกชายหรือลูกสาว
ดูจ้ะ
ลูกชายเอาคือเป็นด่างๆอันนั้น
คนหล่น เบิ่งคือจ่อยแบบมันหล่นคน
คนล้น เออ
คอยเบิ่นสะยันแพ้ยาชาหัวบ่คอยว่า อาบน้ำให้สิแพ้ยาชาหัวไปจ้าข่อยว่ามันคน
ครีมอาบน้ำ
ยันแพ้ครีมอาบน้ำมันคนคูโกโก เดินไปเดิน
อืม
มึงอาบมะม่วง
ไปทั้งสองเจ้บ่
คงบุก
คือเห็นบ่มิงมาไปแบบ
ไปน้ำกัน
ไปนำกันเบิดสาม
เอาพาขี่รถใหญ่ไป
อืม
เอามินก็ไปบ่
รถใหญ่แล้วพาไป
อื
อื
ม
บ่จาก
ม
รถใหญ่ว่าซะ แม่ตอนไทยข่อยคือบ่เห็นบ่
จ้างน้ำโตแล้ว
เพิ่นว่าสิไปอยู่บ้านปักช่อง
เนี่ย
เพิ่นคิดว่าเพิ่นสิบ่ได้มาอีกบ่ค่ะ
<laughs>
มาสู่มันจากปากซอง
อืมหอมเขาพากันไปนะหอม ก็ขี่รถจักรไป
นี่แหละเนาะแม่คุณแม่บ่อยู่ก็อยู่อันถ่ายคุณลูกแทน <laughs> ออกมาเล่นนั่นสะร้อยแล้วก็น้องทามน้องเมยเนาะพี่น้องนี่ก็ได้
บ่ทันพากันไปใส่บ่ทันไปเฮ็ดเวียก
ไปทางใดก็ไปบ่
ลมหนาวมันไปทางใด
มันลมหนาวนอน
มื้อนี้เย็นอะไรดะคือว่า
เนี่ยเหลือมตาเลยแสงมันพัด ลูกมัน จะมาทางเฮือน
อืมมาได้ไง
แห้งนอนกินลูกนะแม่
มาเที่ยวค่ะ
หน้าเพิ่นแฮ่งก็เริ่มอันนี้
มันลม
ตรงนี้ค่ะ
ใส่เอียงมันคือบ่เห็นอันนั้น
หน้าขาวไปพอแดดเนาะพี่น้อง
<laughs> มันไหมบ่
เออมัน
มันใหม่
มันไหม
อยากใหม่อยากหยังเลยเออ
ข้อยก็อบอยู่เดะ
คอยก็อบอยู่ไหนอบอยู่
อิหยังข้อยก็เอามาใส่
แล้วคนขาวเหรอ คนขาวอยู่แล้วเนาะ
ควมอบนะผมพยายามปั่นยังไง
อันนี้บ่
บ่ข้อยปรุงครีมแล้วมันถูกแดดแล้วยามมันดำมันเลย ส่งมันขาดพอแล้ว
อืม ความอยากขาว สังเกตพี่น้อง <laughs> สังเกต
บ่
ไม่เห็นดอก
อย่างหัดไว้เด้อนี่เด้อนี่
บ่มันผ่าพันอันนั้นเด้
ผ้าพันเนี่ย
ผาติกระโตกันนะติกระโตกัน
เอาแนวแนวอันแพ็คอาหารหั่นเด้
อะไรเนี่ยแพก
ปาดซีนแพ็คอาหารนั่นนะ
คันเราดูอบนะขาวได้แบบครีมเราปรุงหั้นนะ
เออไปสิไปดูอบเนาะ เกิดไปหาคุดจะไปหาคนพาสิไปดูอบ
น้องทำมาบ่จีนให้ หึ
ท่านใจบอกเลยน้องทำนะ
ความใส่ได้หันไปสองขามันพา
ขนาดพระอัญชวนมานอนเฮือนหนาวบ่หนาวยังหันใจบอก
เดียว อีหยังมือบ่ได้ล้างบ่ หือ เอ้า
มื้อนี้น้องทำคือบ่ไปนำคู่แฝด หึ
เข้ามือบ้านเอา
มาหลายคนแล้วเขาก็ไปทั้งสองท่านนั่นนะ
เข้ามือเอาอียาย
ฉันไปเห็นที่ทาง
มื้อก็บ่มีเด้
แต่ก็มาเอา
ยายไปไสคือบ่เห็นยายหลายมื้อเลย
เนี่ยอยู่เอาจะเราย่างไปใช้แล้วเมื่อกี้นี่เราอยู่ในนี่แล้วเมื่อกี้เห็น
เขาออกนะ เพราะเขาเหลื่อมตาแล้วเขาเมื่อบ่ได้อะ
มันเหลื่อมแสงสะท้อน
เรื่องมันสะท้อน
มันหนาวเนาะบ่มีผู้ใดอยากไปไสอยู่แต่เรือน
หนาวมันลม
มันลม
มันแห้ง คนแห้งนะบ่แม่นหยังแห้ง
กระแดง
หนาวมันลมได้เยอะตั้งแต่แม่
อ้าวแม่บ่หนาวเหรอ
แม่น่ะบ่ได้อบผิวนะกำลังกำลังกำลังพอนะกินรับเสื้ออยู่นะ
เริ่มพอเริ่มหยังแล้ว
เริ่มแตกเริ่มม่นแล้ว
ผมคือเฮ็ดบึ้มๆอยู่เมย มันที่
ลูกผมมันหลาย
บ่มัดทางหน้านี่มัดอันนี้
แม่มึงขึ้นเขานอนบุกข้างบุกข้างหอย
มันก็บ่ชี้
หัวไผก็บ่แม่นเว้าได้หนาวเลยจักอีหยัง พอคนโพน
หัวขอยบ่มีนะ
เห็นหัวเจ็บพลาหัวอำมาลาคนโพนหัวข่อยก็โกนโพนอยู่จะเป็นหยังหนาวกันเนาะ
มันลมมันอะไรมันก็น่า
หัวเขาบริก้นพ่นเด้อ
ลมมันหนาว
โกนโพนคือกันนั่น
หัวเขาเป็นพี่
พากันไปขอสางบ่มื้อเช้า
ขอแสงใส่ ยังบ่ลงเบิ่งฉันจังน้ำใส่บ่ใส่
ไผสิไปหาบัดนี้
เต็มเลย
น้องเมยบ่
น้องเมยลงไปหอ
<laughs> น้องเมยลงไปหาบน้ำกับสาวลอยพี่น้อง
นี่น้องเมยใส่หัว
เออ
คือหัวเพิ่นบ่โกนโพนแต่ขี้ดิน
อืมแต่ขี้ดิหัวก็
บ่ได้เพิ่นหัวเฮาบ่ได้โกนโพน
เขาเกินเพศในบริก้นพ่น
อื
ป้าตัวไม้เบิ่งดูไม้
แม่จะไปทางใด
ม
ไม้ดูไม้ไม้
หยังก็
แม่ มันมา
แต่ขี้ดิน
อืมขี้ดิ
เรื่องเคลังขอตั้งขี้หัวมัน ไม่ใช่
แสบตามันมัน
มันเจ็
มันแสบตามัน
บ
มันอันไหน
แสงเข้ามา
เออซุเพิ่นไปปากซอง
เออ
ไปซื้อของเลยเนาะเอารถใหญ่ไปนี่
ซื้อของซื้อเครื่องเครื่องใช้เครื่องช่วยเพิ่น ถามอิหยังค่ะอิหยังเหลือซื้อมาแล้วประเดกจักหน่อย
อืม
ปลาแดก
เนี่ยเพื่อนมาอยู่นี่
แจกสิมันน้ำปูน้ำปลา เครื่องใช้
ไปซื้อเครื่องใช้ของในครัวบ่
ขอคำอื่นอีกสิไป
เออ
อยากช่องสอง
นี่เอาไปป้าบ่มื้อนี้
ก็ไปป้าเพิ่นบ่อยาก
ปล่อยไปก็
เอาไป
เข้าไป
บอกแป๊บก็ได้มือขี่รถจักรไป
<laughs> โอ้ยบ่มิงไปป้าสาวลอยบัดนี้ตายแล้ว
แม่เห็นบ้องเห็นไหมแม่
แซ่บบ่ทำ
บ่เห็นเข้าไปบ่พอดีเพิ่นเข้ามาเรือนแล้วอันเราก็ขี่รถมา
ขอเพื่อนบ่ได้ยินได้
บ่ได้ยินเสียงรถเสียง
สิยินเนี่ยเขาไปในเฮือน
อืม
เป็นจะหมอน
มื้อนี้อันลูกเพิ่นนี่ก็ได้
ลูกสาวเพิ่นก็
ลูกชายเพิ่นก็คนรั่ว
ลูกชายอีกแล้ว
คนล้น เป็นด่าง
ตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวแม่
ตัวแม่บ่
มิแต่ว่า
ตะกี้น่ะอ้วนอ้วนนะ
มิแต่ว่าลูกชายลูกชาย
เอ้าก็นึกว่าตัวผู้บ่ได้เบิ่ง
เหม็นหูมันเหม็นหูมันไปฉีดจั่งใดอาบน้ำน้ำเข้าหูมันเจ็บหู
อืม
แถวบ้านมันบ่มีส่งมากส่ง
เพิ่นบ่ได้สิเปิดร้าน
โอ้จะงามใดคือสิยังโดนอยู่น้ำยังบ่แล้วอยู่
เออมันก็ใกล้แล้วแล้วเดะ
อืมมืออื่น
สิแอ้มขึ้นบ่หรือว่าจั่งใด
จ้าจะไปเสียแล้ว
เนี่ย คนโบดโลกาแบบบ่ว่าจะไปจะไปอ่ะ
คาเวีย
ป๊าดเสียงลม
คาเวีย เวียกหลาย
ลมแรงอีหลีเด้อออกมาพี่น่ะแรงแรง
ลมอยู่ในลม
ทำ
อยู่เรือนเพิ่นน่ะเลี้ยวเข้าไปน่ะอย่าคือบ่มีคนอยู่นี่
ใช่
อืม
แล้วเงี้ยกลางเว้นก็บ่ได้อยู่ออกมา
จะมองไอ้ของ
จังม้อยอยู่บ่ได้
จะไผสิอยู่เนาะก็เว้นบ่บ่เบ
เขาอยู่เขาก็อาดด้วยมันลมขี้ฝุ่น
มันบ่ได้มีอิหยังคือว่าคือว่าอันประตูห้องน้ำน่ะเฮ็ดแล้ว
ยังประตูของเรากันในประเทศเอาเวลาก็มาอ่านสายชอบได้ก็สายก็มา
ยัง
<laughs> ประตูห้องน้ำบ่มีไปเข้าห้องน้ำจั่งใด
มันบ่ได้ใครอยู่หลอกข้างนอกหลอกทางเงินครัวแล้วบัด
หลอกเงินทางนอกไว้
เออ
มันมีประตูทางสิเข้าครัวเด้
อืม
กับประตูทางอันออกไปล่างทางอันทางชาติน่ะมันมีประตูเบิด
ก็หลอกได้ ของคนบ่อยู่แล้วปวกกินนะเด้
อืม
ปวกกินปวกกินวงกบมันเบิดแล้วมันคู
มันมันเบิดเป็นลงมา
เอาสิ
เออเออ
อยู่กับน้องเมยได้จ้ะเอาศีลกลัวบ่ ปรับปรุงแล้วเฮ้ย
โอ้ยจะเป็นลมเด้มาหดหัวหดจวนมันแห้งลมมัน
ปรับปรุง ปรับปรุงแล้วหม้องสำคัญเด้นะห้องน้ำ
ว่าสิใส่ใหม่อยู่
ใส่อันนั้นเด้ประตูอัน
วันนี้มันจะ
ประตูมืออัน
วันนี้เราเรียนได้ว่า
ของเจ๊
จริงว่าจะ
ใส่แบบอย่างเอาหั่นนะ
มึงในเล็บมันนี่นี่
แบบอย่างก็มันมีแบบดีแบบบ่ดีเด้
ตัดให้มันหมด
แบบดีมันก็สิคือไม้นี่แหละ
มัน
แต่มันก็กันน้ำกันอันนี้
มึงนะเล็บมึงยาวตัด
กันน้ำแบบบ่นั่นก็มันก็ผุได้ถึงน้ำเนาะน้ำผงใส่มันสิผุ
บ่มันสิมีแบบอัน
ยายาทำ
แบบดีกับแบบอัน
ทำ
ธรรมดา
อย่าหยอกกัน
แบบดีนะมันก็สิคล้ายๆคือไม้แต่ว่ามันก็กันน้ำคือกัน แต่ราคามันก็สิแพง
ถ้าวันนี้เล็บนะ
ไม่
เป็นกระซีเหลือตอกใส่แผ่นเดียว
แม่น
เปิ้งเปิ้ง
แก้คัดไปก่อน
ไม่เพจไหน
มันบ่มีวงกบเด้ต้องหาวงกบมาใส่ก่อน
มันประจางเขาเห็นไหม
โอ้ย
วงกบก็ยังบ่มี
เนาะ
มันกินเบิด
เอาวงกบมันกินเบิร์ดน่ะนี่มันคูเลยตะปูน
มันกินเบิร์ดทำไม
<laughs> ประตูทางเขาแล้วมันคูไปแล้ววงกบใหม่มันนั่นใหม่
กินเบิ
อืม
วงกบนะ
ดแล้วเท่าห้องน้ำนะอืมบ่ลงหมดเลย ปะมันเริ่มมากเลย
โอ้ย
ยังบ่ได้พ่อแม่สิขึ้นมาอยู่บ้าน
ปีใหม่
ยาหยอกกันเนี่ยจะชวนกินยาเมยเมย
ปีใหม่นี้
ปีใหม่แล้ว
มวนผักหาจนหมองปอด
ถ้าพ่อกับแม่ขึ้นมาเนาะ จั่งสิเปิดร้านบ่ต้อนรับพอดี <laughs> ต้อนรับพ่อกับแม่ เปิดร้านใหม่พอดีแหละนะ
ประเทศตรงนี้จ้ะ
ไปขายเองหรือพ่อแม่ขายให้
ขายเอง
ขายเอง
เฮ็ดเอง
ฟังเด้อพี่น้อง ขายเอง <laughs> แต่ว่าบ่อยู่เงินจักมื้อ
เปิดห้างก็อยู่เฮือนแหละเนาะ
ย่าน ย่านกินแต่ของตัวเองก็ได้ เอามาเท่าใดก็เบิด
ให้กินข้าวประตูเนาะ
เออ
ขายพวกกับข้าวแช่แข็งบ่
สิได้ขายยังไงเขาสิเป็นยังไง
ยิบจูยิบจู
บ่แล้วคันว่าอันพวกร้านขนมอิหยังมันก็เขามีแหล้วเนาะแถวนั้น อันพวกอัน อาหารแช่แข็งยังว่า
มีแต่ขนมเฮ็ดเองเนาะทำเนาะ
ไอ้ขนมเขากินอยู่กูมั้ง
ขนมเฮ็ดเองแล้วขายกันเลย
แน่
ซื้อช่อยแล้วให้ตัวก็มีเงินเดือน
บ่แม่นขนมเค้ก
กินกิน
กินฟรีบ่อยากเอาไปอยู่
น้องทำ น้องน้องถามว่าอั่นเดี๋ยวสิไปซอยเนาะ
อุดหนุนบ่
ไปซอยกิน
ใช่ไม่สอง
ทุนหายทุนหายกำไรเหีย
เขาขโมยเอง
อ๋อมันเจ็บนะมันคุมบีบแต่คิ้วหมูนะ
เบิ่งแหน่เพิ่นแพงแม่เพิ่นเนาะพี่น้อง
ใช่เดี๋ยวของผมจี
อืมโอ้ กุมบีบซิวให้อีก
ค่ำนี่ก็ลมก็หนาวบัดนี้มีฮอดแดดซับ
เออ
จักจักโมงแล้วบ่
สาม
สามโมง
ฮะ สาม
อืม คือว่า
หอมนี่ค่ะ หอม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 เอ๊ะเอ๊ะ แต่ดงดงหอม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 เอ๊ะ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 
เอิ้นมาพุ่น
มาบัดสี่โตตายโลด
ฝาฮะ
มันคือหลายแต่บัดนี้
เสร็จบาด
มาบรีน้ำโตนั่น
เสร็จบาด
ผู้เด้มาปารีนะตัวนางยานๆนะเออมาปารีนะตัวก็งามๆอยู่
มาเบิดสามเบิดสี่
นี่ ไว้บันนี้เนาะเฮา
ปาดมาบัด
ไว้
โอ้
สี่โต
เดี๋ยวก้อนแสดง
มันไม่มันว่ามาเบิดแล
ซื้อหัว้อาหารให้กินบ่หรือว่ากินอัน
ว
ไม่หมอนนอนนอน
ข้าวธรรมดา
ข่อยอันชื่อปลากระป๋องมาจากใช่เขา
อืมคือบ่อ้วน
จางจะเป็นหยังเดี๋ยวนี้นะ
เนี่ยอยากคบกันเอาเอาแม่
อย่าเห็ดกับกันจะได้กระเจ็บ
เล่น เล่นหลาย
หอมนะคะเรื่องเลย
มาใช้ตะปูซักยาตะปูก็มาบ่ได้
มาพี่ มาพี่
โควิด
อืมแม่นโควิด
มา
ชักต้องชักยาถ่ายท้องมันบอก
มาพี่มาพี่
ต้านเชื้อแล้วมันจังเช้า
มันเป็นมามาลองซองแซงค่ะนะ
ชัก
เนี่ย
ชาโค
ลูกสาวคน
ชาโค
คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
เย้
เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อ สบายดีน้องทำ
สบายดี
สบายดี
ไปแล้วพี่น้อง
สบายดี
ลุกลุก